นักร้องสาวตัดขาดอดีตสามีเดินหน้าต่อตอนนี้มีรักครั้งใหม่แล้ว เชอรีนณัฐจารี เปิดใจถึงคดีฟ้องร้องอดีตสามีในงานแฟชั่นโชว์ Secret Angel โดยเผยว่าทุกอย่างเงียบไปไม่มีความคืบหน้าทั้งจากฝั่งอดีตสามี และทนายของเธอ ตอนนี้ตัดขาดกันโดยสิ้นเชิงไม่ยุ่งเกี่ยวกันอีกต่อไป พร้อมโฟกัสที่การดูแลลูกเป็นหลัก ชีวิตคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ตอนนี้เริ่มเข้าที่เข้าทาง ลูกสาววัย3 ขวบ 4 เดือนเข้าใจ สถานการณ์ดีไม่งอแง เมื่อแม่ต้องไปทำงาน แถมแม่ลูกยังเที่ยวกันบ่อยๆ แบบไม่มีข้อจำกัด ด้านความรักเชอรีนเผยว่า ตอนนี้มีแฟนแล้ว แต่เน้นการสกรีนหนัก เพราะต้องมั่นใจว่าคนที่เข้ามาจะเข้ากับครอบครัวและลูกได้ดี เธอยอมรับว่าผ่านบทเรียนความรักมาเยอะ จึงเลือกมากขึ้น แม้จะไม่คาดหวังมาก แต่ตอนนี้ทุกอย่างแฮปปี้ดี และขอใช้เวลาในการเรียนรู้กันต่อไป เธอปิดท้ายแบบขำๆว่า แฟนเป็นคนนอกวงการเสมอ เพราะไม่เคยมีคนในวงการเข้ามาจีบเลย ตอนนี้ขอใช้เวลาไปเรื่อยๆ และให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ